ใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วกังวลเรื่องประกันแพงนะคะ รู้ไหมว่าจริงๆ รถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถซื้อประกันชั้น2 plus ได้ แล้วประกันชั้น2 plus คืออะไรดีกับคนงบน้อยยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเล่าให้ฟังว่าคุ้มแค่ไหน สิ่งที่แตกต่างจากประกันชั้น 1 เลยก็คือประกันชั้น2 plus เนี่ยเขาจะคุ้มครองในกรณีที่รถชนกับรถเท่านั้น แต่ว่าในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะคุ้มครองตามทุนประกัน แบตเตอรี่เนี่ยจะคุ้มครองโดยหักค่าเสื่อมตามอายุปีรถและไม่เกินวงเงินทุนประกัน ที่สำคัญประกันชั้น2 plus สามารถซ่อมห้างได้เหมือนกับประกันชั้น 1 เลย
เราจะยกตัวอย่างประกันภัยรถยนต์2 Plus EV ซ่อมห้างเหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดเบี้ยแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนน ประกันประเภทนี้จะคุ้มครองในกรณีที่รถชนรถตามวงเงินทุนประกัน รวมถึงมีการคุ้มครองแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า คุ้มครองบุคคลภายนอก 500,000 บาท ทั้งความเสียหายทรัพย์สิน
แล้วเขาก็ยังครอบคลุมไปถึงค่ารักษาพยาบาล ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ประกันตัวผู้ขับขี่ ซึ่งของวิริยะเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกทุนตั้งแต่ 100,000 ถึง 500,000 บาท แล้วก็เบี้ยประกันเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 13,000 บาท ถึง 19,000 บาท
ตอบโจทย์คนใช้รถ EV ที่รับรถตั้งแต่ 1-5 ปีขึ้นไป ที่ต้องการซ่อมศูนย์แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับอะไหล่ในการซ่อม อยากให้รถของเราได้รับความคุ้มครองที่ใกล้เคียงกับประกันชั้นหนึ่งซึ่งเบี้ยประกันเขาก็คุ้มค่านะคะ แล้วก็เลือกเบี้ยตามทุนประกันได้ตามที่เราต้องการ
ส่วนการบริการของวิริยะเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าบริการดีมากเคลมง่ายไม่ยุ่งยาก มีศูนย์พันธมิตร EV แบรนด์ชั้นนำครอบคลุมทั่วประเทศ การซ่อมมีคุณภาพเขาใช้อะไหล่แท้มีการรับประกันหลังซ่อม และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน V Roadside Service ตลอด 24 ชั่วโมง
สรุปง่ายๆประกันชั้น 2 plus ของวิริยะเหมาะมากกับคนที่ใช้รถ EV นะคะ ที่อยากได้ความคุ้มครองเทียบเท่ากับประกันชั้น 1 แต่จ่ายในราคาที่เบากว่า
ประหยัดหน่อยแต่ก็ยังได้ความคุ้มครองเกือบจะเท่าประกันชั้นหนึ่งสำหรับรถ EV ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยแหละ